อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ สามสิบเก้า นะคะ วันนี้นะคะคุณป้านกก็มีเรื่องราวดีๆ เอามาเปิดเป็นประเด็นให้นะคะ มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราและก็จิตใจของเรานะคะ และมันก็มีผลต่ออ่าโลกอนาคตและก็กรรมต่อเป็นลูกโซ่ของคุณได้ด้วยนะจ๊ะ ที่มาอันนี้นะคะ คุณป้าก็ได้มาจากพระไตรปิฎกนะคะอ่าเป็นเรื่องราวที่พระพุทธศาสดาท่านเขียนแล้วเอาวางไว้ให้คนได้ศึกษาเรียนรู้ และคุณป้าเห็นว่ามันมีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์และสังคม จึงมาแนะนำบอกต่อให้คุณปฏิบัติซะ ถ้าคุณมีพฤติกรรมเช่นนี้อยู่นะจ๊ะ ถ้าคุณเมื่อไหร่ร่ำรวยนะจ๊ะ กรุณาอย่าตะหนีเหนียวนะคะ เพราะอะไรจ๊ะ นี่มีเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าเขาเล่าให้ฟังว่า เศรษฐีเป็นคนที่ขี้เหนียวตะหนีงกไปซะทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ยอมขาย อ่า มีทรัพย์สมบัติกูก็จะเก็บใส่หีบใส่ห่อไว้นะคะ ทุกกระบวนการ เก็บมันใส่ล็อกกุญแจเซฟอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็วางซ่อนไว้ประมาณคล้ายๆสินจีฮ่องเต้ละค่ะ <laughs> กลัวจัดค่ะ กลัวคนจะเอาของตัวเองไป แล้วก็สมองแล้วก็จิตใจก็คิดแต่ว่านี่ก็คือของข้า กูตายไปกูก็จะต้องเอาไปด้วยอะไรประมาณนี้ ทั้งๆแท้จริงแล้วสัจธรรมมันเอาไปไม่ได้ แล้วก็มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะหอบสิ่งที่เป็นวัตถุในโลกใบนี้ไปพร้อมกับดวงจิตของวิญญาณของคุณจริงไหมคะ เออ ถ้าดังนั้นคุณก็จงปรับนิสัยใหม่เดี๋ยวคุณป้า เรื่องราวก็มันก็เป็นผลพวงที่ป้านกบอกนะคะว่าทำไมคนหลายๆคนนะคะยังยึดติดแล้วก็ผูกจิตอยู่กับทรัพย์สินและก็สมบัติ เพราะเวลาคุณจากลมโลกนี้หายไปแล้วนะคะ มันก็คือสิ่งที่คุณจะต้องเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละค่ะ แล้วเรื่องราวมันก็คือว่าเมื่อเศรษฐีนะคะ ก่อนจะลาโลกนี้นะคะ ก็ไม่ได้สั่งเสียสั่งลานะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกที่แหล่งทรัพย์สมบัติ เพราะกลัวคนอื่นเขาจะไปล่วงรู้ว่าตัวเองซุกซ่อนสมบัติไว้ที่ไหน สุดท้ายเวรกรรมนะคะ ก็โกงเวียนโกงกรรม เศรษฐีคนนั้นก็กลับมาเกิดใหม่ แต่ไปเกิดอยู่ในครอบครัวของขอทาน และขอทานนะคะ ก็ขอทานเป็นประเภทแบบว่าจนซ้ำซ้อนซ้ำซาก เพราะว่าต่างคนก็เป็นวัฒนธรรมที่มีแต่คนขอทานทั้งหมู่บ้าน พอขอคนนี้คนนี้ก็ไม่มีจะใครให้ มีแต่คนขออะค่ะ ว่าง่ายๆ แล้วก็ไม่มีคนจะให้ แล้วก็ออกมาเป็นลูก ได้ลูก มาอีก ก็คือเศรษฐีคนนี้แหละค่ะ ดันตกมาระกำลำบากนะคะ ไปอยู่กับแม่ที่เป็นขอทานที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพร่างกาย เพราะว่าก็เลยออกมาได้ลูกออกมานั้นหน้าตาประหลาดนะคะ เป็นที่รังเกียจของสังคม จนเขาก็ขับไล่ออกพื้นที่ไม่ให้อยู่ร่วม กับ กลุ่มบรรดาขอทานด้วยกัน เขาบอกว่าเป็นตัวซวย เป็นตัวเฮงซวย จนพระพุทธเจ้าท่านก็เดินทางมาเห็นเข้า พอไม่เห็นเข้านะคะ ท่านก็วางกุศโลบาย แล้วก็ไปบอกลูกของเศรษฐี ก็คือใน อดีตเขาเป็นเศรษฐีมาก่อนใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็ไปหาลูกชาย ซึ่งเป็นเศรษฐีปัจจุบันนะคะ ก็บอกว่านี่คือพ่อของเจ้าในอดีตชาติ ถ้าเจ้าอยากรู้แหล่งที่เก็บซุกซ่อนของ อ่า สมบัติของพ่อเจ้า เจ้าก็จงเอาเจ้าเด็กขอทานคนนี้ไปเลี้ยงดูแล้วก็ให้อิ่มหนีพีมัน อ่า เศรษฐีก็จริงเหรอ จะเป็นไปได้เหรอ อ่า แต่พอดีว่า เรียกความว่าระลึกชาติได้ เด็กคนนี้ก็สามารถบอกแหล่งที่ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่ตัวเองซุกซ่อนไว้เป็นการถ่ายบาปให้กับตัวเองนะคะ สุดท้ายตัวเองก็ได้กลับมาใช้ชีวิตเช่นเคยกับลูกของตัวเองในคฤหาสน์เศรษฐีนะแม่บอกแล้วนะคะว่าสิ่งอะไรที่เรายอมปลดระวาง ยอมสละบ้างนะคะ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นเกื้อกูลกลับคืนตอบแทน ก็เหมือนทรัพย์สินสมบัติที่คุณสร้างเอาไว้ คุณไม่ทำอะไรไว้ ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคต คุณไม่เคยได้นึกถึงหรือว่าสะสมบุญบารมีของคุณเอาไว้ การให้คือการที่คุณเติมกุศล แล้วเวลาคุณลำบากยากแค้นสิ่งนั้นมันจะย้อนกลับคืนมาเป็นแรง อ่าอานิสงส์ของคุณเอง ไม่ได้ใครทำให้คุณหรอกค่ะ เพราะว่าคุณทำเอาไว้ก่อน แต่ถ้าไม่มีทำไว้ คุณก็จะพบกับวิบากกรรม เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เจอวิบากกรรมบ่อยๆ จงเปลี่ยนตัวเองใหม่นะจ๊ะ เร่งสร้าง และก็อย่าเหนียวหนี้ หรือว่าอย่าหวงของ อย่าถ่วงความเจริญนะคะ คุณจะมีโอกาสนะคะ อ่า รุ่งเรือง ไม่ว่าจะอยู่ชาติไหนภพไหน คุณก็จะมีแต่ความสุขเสมอ แล้วก็ไม่ขัดสนจุนเจือ เพราะว่ามีคนช่วยเหลือ support สนับสนุนตลอดทาง ฝากไว้ให้คิดนะคะ สังคมจะดีอยู่ที่ตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน และสังคมจะดีก็รู้จักเอื้ออาทร อ่า วันนี้เป็นวันแม่ ก็ขอฝากคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ไม่เคยรู้สึกสำนึกหรือคิดค้นอะไรแนวๆนี้ให้กับตัวเองเลยนะจ๊ะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ สู้ต่อไป ท่าเคชี